ก่อนอื่นเลยเราต้องดูที่ posture หรือว่าบุคลิกของเราไม่ใช่บุคลิก เรียกว่าการจัดระเบียบร่างกายของเราแล้วกันเนาะที่สำคัญนะคะเราจะต้องนั่งตัวตรงใครที่นั่งหลังค่อมนะคะยืดตัวให้ตรงก่อนแล้วเวลาที่เรานั่งแบบนี้เนาะขัดสมาธิแล้วอาจจะไม่สบายก็ขยับขาออกได้นะคะแต่ที่สำคัญคือให้ตัวตรงและเวลาที่เรานั่งตัวตรงนะคะสังเกตว่ากล้ามเนื้อของเรานะคะทำงานน้อยลงนะคะเพราะว่าเขาจะกระจายงานกัน ไม่หนักจนเกินไปใครคนใดคนหนึ่งไม่โอเวอร์โหลดเกินนะคะวันนี้เจ้ากล้ามเนื้อที่เป็นตัวการที่ทำให้คนส่วนใหญ่ปวดหลังกันเจ้า QL ที่อยากจะมายืดกันในวันนี้นะคะเป็นตัวการเพราะฉะนั้นใครที่ปวดหลังล่างโดยเฉพาะนะลองจับดูข้างหลังของตัวเองบริเวณข้างๆกระดูกสันหลังนะคะที่จะต่อลงมาตรงเอวต่อลงมาถึงกระเบนเหน็บช่วงล่างเนี่ยแหละตรงนี้นะคะลึกเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อที่เราเรียกว่า quadratus lumborum นะคะกล้ามเนื้อ quadratus lumborum หรือว่าเรียกสั้นๆก็คือ QL นะคะตัวนี้แหละที่เขาหดที่เขาเกร็งอยู่ตลอดเวลานะคะก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เรียกว่าคลาสสิกนะคะที่เป็นกันเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ท่าแรกเลยนะคะเราจะมายืดคุณ QL กันนะคะท่าแรกเลยนะคะจานุศีรษะคือเป็นท่าที่ยืดกล้ามเนื้อข้างๆลำตัวแล้วก็ QL ได้ดีที่สุดเลยนะคะอีกหนึ่งท่าเราจะค่อยๆเหยียดขาออกนะคะเหยียดขาออกในที่นี้จะมีหลายองศาเนาะเราจะเริ่มเหยียดกันตั้งแต่ข้างหน้านะคะเวลานั่งครูนั่งทะแยงเพราะว่าเสื่อเนาะถ้าเกิดว่านั่งที่บ้านนะคะเขาจะเป็นรูปแบบนี้นะคะขาด้านขวาของครูเหยียดออกขาด้านซ้ายพับเข้ามานะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของเจ็บเข่านะคะไม่ต้องพับมาเยอะโอเคไหมใครที่พับได้ก็ดึงเข้าไปให้สุดเข้าไปให้สุดเข้าไปให้สุดนะคะแบบนี้เขาจะได้ล็อกเอาไว้เหมือนเดิมใครที่รู้สึกว่านั่งแล้วปวดนะคะให้เอาบล็อกมารองที่ก้นเขาจะทำให้น้ำหนักของเราเนี่ยลงกระจายลงไปที่ขามากขึ้นนะคะก็จะนั่งสบายขึ้นนะที่สำคัญเทคนิคนะคะง่ายๆเลยคือเราจะเกร็งปลายเท้าไม่ได้เกร็งปลายเท้ากระดกปลายเท้าขึ้นให้เท้าของเราเนี่ยเชิดขึ้นนะคะเพราะเวลาที่เราโน้มตัวลงไปจะทำให้เราลงท่าได้ง่ายแล้วก็ได้ถึงได้ลึกขึ้นนะคะมันจะโดนมันจะแซบมากกว่าการที่เราหย่อนนะโอเคพร้อมแล้วนะคะหายใจเข้าสูบสะดือเข้าหาสันหลังเราจะค่อยๆสูบสะดือนะคะเราก็เกร็งหน้าท้องไปด้วยถ้าเกร็งได้เกร็งแต่ถ้าเกร็งแล้วยังมันเยอะไปก็เอาแค่เราพับตัวให้ตรงก่อนนะคะทีนี้เราเวลาที่ผ่อนลมหายใจเราจะใช้ลมหายใจค่อยๆผ่อน ผ่อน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 ลมหายใจสังเกตนะคะ ครูโน้มตัวไปด้านหน้า พับตัวไปด้านหน้าเอานะคะ เดี๋ยวครูจะนั่งข้างๆให้ดูนะว่าเวลาที่โน้มตัวลงเห็นไหมคะ ครูจะโน้มตัวโน้มตัวลง เราจะไม่โค้งตัวแบบนี้หลายๆคนที่ตัวแข็งนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ฝึกให้ตัวเองหลังตรงก่อน แล้วก็โน้มตัวฝึกการพับตัวก่อน ไม่เอาแบบนี้นะคะ ถ้าเราฝึกแบบนี้ ร่างกายของเราเขาก็จะจำแบบนี้ว่าเฮ้ยไปแบบนี้มันง่ายดี <laughs> นะคะ กล้ามเนื้อเขาก็จะจำไปแบบผิดๆ เพราะฉะนั้นเอาใหม่นะคะ ฝึกกล้ามเนื้อใหม่ เทรนกล้ามเนื้อใหม่นะคะ ให้เขาจำในแบบที่ดี เราจะได้ไม่ปวดหลัง พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มไปพร้อมๆกันนะคะ หายใจเข้าลึก ลองเอามือจับไปที่ตรงสะโพกนะคะ ตรงข้อต่อกระดูกที่สะโพกของเรา แล้วก็หายใจออกพับตัว เราจะรู้สึกว่าเวลาพับตัวเนี่ยก็ ตรงนี้เหมือนกับเป็น ประตู บานพับประตูเนาะ เขาก็ตึกตึกแบบนี้นะ เป็น hinge นะคะ โน้มตัวลงเราจะรู้สึกได้หลังของเราอยู่ที่เดิมนะคะ เราไม่โค้ง จากนั้นมือวาง ถึงแค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ใครไม่ไหว ใครไม่ถึงเลย เอาผ้ามาคล้องหรือเชือกมาดึงนะคะ เดี๋ยวครูจะสาธิตเนาะ ดึงแบบนี้ เขาจะช่วยให้หลังของเราตรงขึ้น แล้วก็โน้มตัวไปง่ายๆเลยนะคะ ใครที่ตัวอ่อนแล้วนักเรียนที่ฝึกกับครูประจำเนาะ ก็ถึงปลายเท้าจับปลายเท้านะคะ แล้วก็ใครที่ยังอ่อนยังลงได้อีก เอามือจับแบบนี้นะคะ แล้วก็คล้องปลายเท้าของเราเลย แบบนี้นะคะ เขาก็จะตึงมากขึ้น หรือใครที่แบบนี้แล้วยังไม่ตึงอีก เอาบล็อกมาซ้อนซ้อนซ้อนข้างหน้า เท้าของเรานะคะ เลือกออปชันที่เหมาะกับตัวเองวันนี้เราจะยืดกันแบบลึกนิดนึง เราจะค้างท่ากันเอาแบบหยินแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราจะเปิดโอกาสให้คุณกล้ามเนื้อเนี่ยได้ คลายตัวนะคะ เลือกตามเลเวลตามออปชันที่เหมาะกับตัวเองนะคะ ค่อยๆโน้มตัวลง พยายามเชิดคางนะคะ การที่เราเชิดคางขึ้นเนี่ย เรามองลงก็จริงแต่เราเชิดคางจะทำให้หลังของเราตรงไปโดยอัตโนมัตินะคะ ค้างเอาไว้ ค่อยๆผ่อนลมหายใจเข้าลึก ออกยาว ท่านี้นะคะจะช่วยยืดแฮมสตริง คือกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างหลังขาของเรานะคะ แล้วก็เขาจะช่วยยืดถ้าใครทำถูกนะ ตรงนี้ หลังทางด้านซ้ายและด้านขวาจะรู้สึกตึงนะคะ แสดงว่ากล้ามเนื้อตรงนี้เริ่มคลาย ใครยังไม่ตึงนะคะ ค่อยๆเหยียดขาแล้วก็โน้มตัวไปด้านหน้าเพิ่มขึ้นอีก หายใจเข้าลึก ออกยาว ระหว่างที่เราหายใจนะคะ สังเกตความรู้สึกของตัวเอง สังเกตดูว่า มันมีอะไรติดหรือเปล่า เรารู้สึกขายังไง หลังเรารู้สึกยังไง ลองสังเกตตัวเองนะคะ และ ถ้าเราสังเกตว่าตรงไหนมันติด ตรงไหนติดเป็นพิเศษ เดี๋ยวครูจะขออนุญาตขยับขึ้นมานักเรียนฝึกตามแล้วก็ค้างท่าเอาไว้ระหว่างฟังครูนะคะ สังเกตตัวเองว่า แต่ละส่วนของเรารู้สึกเป็นยังไง และถ้าตรงไหนยังติดให้เราสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วก็ส่งลมหายใจไปช่วยบริเวณนั้นให้เขาได้ผ่อนคลาย การที่เราสูดลมหายใจเข้าลึกนะคะ แล้วก็ส่งลมหายใจไปบริเวณนั้นลองจินตนาการนะ เอ๊ะ ถ้าปวดหลังส่งลมหายใจไปถึงหลังเลยค่ะ แล้วก็ผ่อนคลาย เราจะช่วย สร้างให้กล้ามเนื้อของเรานะคะ ให้เขาเปิดโอกาสได้ผ่อนคลายบ้าง นะคะ ค้างท่าเอาไว้ ผ่อนคลายหายใจเข้าลึก ออกยาว เดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้ครูจะเริ่มนับ10 9 8 7 6 5 4 ทุกๆครั้งที่เราหายใจนะคะ ลองดึงลมหายใจให้ยาวขึ้นกว่าเดิม 3 2 และ 1 และค่อยๆคลาย ระหว่างที่คลาย ค่อยๆปล่อยเชือก ใครใช้เชือก ใครไม่มีเชือกนะคะ ค่อยๆดันลำตัวขึ้นมาช้าๆ เพราะว่าวันนี้เราค้างท่ากันนานนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกจากอาสนะออกจากท่าต้องเบาๆนะคะ เราจะไม่กระตุก นะคะ พยายามอย่าให้กล้ามเนื้อกระตุก เพราะว่าจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเอามือค่ะ ช้อน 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 คุณเข่าขึ้นมานะคะ แล้วก็สลับด้าน สลับมาเป็นด้านซ้ายบ้าง สังเกตตัวเองนะคะ สองข้างอาจจะตึงไม่เท่ากันนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าข้างไหนตึงมากกว่ากัน เราก็จะเน้นไปยืดข้างที่เขาตึงมากกว่า เพื่อที่เราจะปรับให้กล้ามเนื้อทั้งสองฝั่งเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้างซ้ายเหมือนเดิมค่ะ หายใจเข้าลึก ยืดลำตัวสูดอากาศเข้า หายใจออกพับตัวลงช้าๆ พับตัวลงเหมือนเดิมนะคะ ใครใช้เชือก เอาเชือกมาช่วย ใครไม่ต้องใช้เชือกนะคะ ถึงแค่ไหนเอาแค่นั้น แต่เราจะรู้สึกตึงกำลังดี ใครที่ยืดหยุ่นมากๆ นักเรียนที่ฝึกกับครูบ่อยๆ เอามือจับเอาไว้ที่ข้อมือนะคะ เราก็คล้องผ่านเท้าเอาไว้ เราก็พับตัวลงนะคะ ครูก็จะรู้สึกว่าข้างขวายืดหยุ่นมากกว่าข้างซ้าย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูก็จะพยายามยืดข้างซ้ายมากกว่าข้างขวา ใครที่ ใช้งานข้างเดียวนะคะ กล้ามเนื้อเขาได้ขยับมากขึ้น เขาก็จะ คลายนะคะ เขาก็จะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ค่อยๆพับไปค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พับจากที่สะโพก หายใจเข้าลึก ออกยาว สังเกตความรู้สึกของตัวเอง จะเริ่มนับนะคะ 10 9 8 7 6 ค้างท่าเอาไว้นะคะ 5 4 3 2 และ 1 จากนั้นค่อยๆคลายมือนะคะ ไต่มือดันลำตัวขึ้นมาช้าๆ ช้าๆ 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 จนกระทั่งตัวของเราตึง เป็นไงบ้าง เริ่มตึง <laughs> ขนาดท่านี้ครูเล่นประจำก็ยังตึงอยู่ค่ะทุกๆคน <laughs> ค่อยๆจับเข่ายกขึ้นมานะคะ แล้วก็นั่งในท่าที่เราสบาย จากนั้นเดี๋ยวเรายืดขากันก่อน ค่อยๆเหยียดขาไปด้านหน้านะคะ มือเท้าไว้ที่ด้านหลัง แล้วก็สลัดขาเบาๆ สลัดขา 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 นะคะ แล้วก็เดี๋ยว เราจะดึงขาเข้ามา เราจะเล่นท่าแก้นะคะ ท่าแก้นิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้เราพับ นะคะ พับตัวเอาไว้นาน เพราะฉะนั้นเราจะเปิดกล้ามเนื้อหน้าขา ดันลำตัวขึ้นไปข้างหน้าค่ะ ใครไหวนะคะ ดันให้สุด ใครไม่ไหวนั่งอยู่แค่นี้แล้วเปิดหน้าอก แต่ใครไหวเราจะเปิด เปิด เปิด เปิดลำตัวด้านหน้า ดันสะโพกขึ้น หายใจเข้าลึก ออกยาว และค่อยๆหย่อนลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซ้ำท่านี้กันนะคะ เพราะว่าการที่เราจะบำบัดเนี่ยมันต้องซ้ำๆนะคะ เป็นการ repetition การทำซ้ำๆนะคะ กล้ามเนื้อเขาจะได้จำใหม่อย่างที่บอก แต่เดี๋ยวเราจะเริ่มอ้าขาออก เมื่อกี้เรายื่นตรงไปด้านหน้าเนาะ เดี๋ยวเราจะเริ่มฉีกขาไปด้านข้างนะคะ เดี๋ยวครูนั่งข้างๆให้ดูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ ขาคือฉีกไปด้านข้าง เป็นตัว V ก็ได้ หรือว่าเป็นแบบอ้าไปเลยก็ได้ แล้วแต่นะคะ ความยืดหยุ่นของแต่ละคนเนาะ เอาท่าที่เราสบายที่ตึงกำลังดีๆนะคะ ทีนี้เราจะยืดมือข้างที่ข้างเดียวกับเข่าที่พับ นะคะ เหมือนเดิมนั่งตัวตรง หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกเราจะเอียงตัวพับตัวเหมือนเดิมนะคะ เราจะใช้การพับจากสะโพกนะ ใครที่เอียงตัวแบบนี้ไม่เอานะคะ เราจะพับตัวโน้มตัวไปนะคะ เดี๋ยวครูจะหันด้านข้างให้ดูเนาะ จะได้เห็นนะ เหมือนเดิมค่ะ เทคนิคง่ายๆ ชี้ปลายเท้าขึ้นนะ แล้วก็มือจะจับที่ข้างๆ จะวางไว้ที่หน้าแข้งหน้าขาได้หมดเลย อีกข้างหนึ่งยืดไป ยืดไป ยืดไป โอ้ ตึง <laughs> นะคะ เราค้างเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ค้างไว้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกเมื่อยเนาะ อะไรบ้างใช่ไหมคะ ไม่เป็นไร ถ้าเมื่อยเมื่อไหร่ก็วางมือลงได้นะคะ เอามือมาแปะไว้ที่ขาก็ได้ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ค่อยๆเหยียดมือไป ใครเมื่อยคอมองลงนะคะ หรือจะมองขึ้นบนเพดานก็ได้ ค้างเอาไว้ค่ะ แต่ที่สำคัญเราจะเปิดหัวไหล่ นะคะ เปิดหัวไหล่ ทุกคนดูไหล่ครูนะคะ เมื่อกี้ด้านข้างนะ ทีนี้เวลาที่เราเอียงตัวลองเอามือค่ะไปไพ่หลังก่อน เขาจะบังคับให้ไหล่ของเราเปิดโดยอัตโนมัติ ทีนี้จำ alignment เอาไว้เห็นไหมคะ ว่าไหล่ของเราเปิดแล้วใครที่งุ้มไม่เอานะคะ เอียงลำตัวด้านข้างและ ชูมือ โอเค ค้างเอาไว้ค่ะ หายใจเข้าลึก ออกยาว ใครเอียงไปได้สุด ได้อีก เอาอีก ใครได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ เอาที่เราตึงเราจะรู้สึกกล้ามเนื้อด้านข้างเนี่ยตึงละ หายใจเข้าลึก ออกยาว เริ่มนับนะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ค่อยๆคลายวางมือด้านบน และดึงตัวกลับมาช้าๆ ช้าๆ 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 หายใจเข้าลึก เอาออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงกล้ามเนื้อค่ะ ออกยาว โอเค ซ้ำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครที่เมื่อยนะ ค่อยๆบิดตัวบิดไหล่ไปก็ได้นะคะ ซ้ำกันอีกรอบหนึ่งหายใจเข้าลึกยืดมือขึ้น ใครที่ยืดไม่ไหวเอามือพักเอาไว้ด้านหลังก็ได้นะคะ แล้วก็โน้มตัวไป มันจะได้คนละฟีลลิ่ง แต่ว่าเราจะเน้นที่การเปิดไหล่แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อด้านข้างนะ ใครที่ไม่ไหว ยืดมือแล้วเมื่อย <laughs> นะคะ ใครไหว ยืดต่อ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 และค่อยๆคลายกลับมา โอเค เก่งมากค่ะ ค่อยๆยกเข่าขึ้นนะคะ แล้วก็พับขากลับเข้ามา เปลี่ยนด้านเหมือนเดิมค่ะ ฉีกขาออกไปด้านข้าง เอาเท่าที่เราได้นะคะ เดี๋ยวครูนั่งแบบนี้ โอเค จะได้ไม่ตกกล้องนะคะ โอเค เหมือนเดิม อย่าลืมเทคนิค <laughs> เทคนิคเด็ดคือการเชิดปลายเท้า หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกเอียงตัว อย่าลืมเปิดหัวไหล่นะคะ ท่านี้เห็นไหมครูเข้าด้านข้างนะคะ สังเกตหัวไหล่ของครูจะเป็นแนวเดียว ขวาและซ้ายและขาแนวเดียวกัน ใครที่รู้ตัวว่าแบบนี้ก้มนะคะ เชิดไหล่ขึ้นมาและชูแขนขึ้นมาตรงๆเลย จะนับนะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ค่อยๆวางมือลง แล้วก็ดึงตัวกลับมาช้าๆ ค่อยๆขยับซ้ายขยับขวานะคะ รีแลกซ์กล้ามเนื้อ แล้วเดี๋ยวเราซ้ำกันอีกรอบหนึ่ง โอเค หายใจเข้าวาดมือขึ้น หายใจออกเอียงตัวไปด้านข้างนะคะ เดี๋ยวครูจะหันข้างให้ดู โอเค อย่าลืมหัวไหล่ตรงนะคะ ซ้ายและขวาเรียงกันนะคะ เป็นเส้นตรง อย่าลืมเชิดปลายเท้าเทคนิคเด็ด 10 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 ค่อยๆวางมือลง ดึงลำตัวกลับมาช้าๆ แล้วก็เราจะค่อยๆเอามือไปสอดใต้หัวเข่าค่ะ ช่วยเขาดึงขึ้นมา เพราะว่าเรายืดนะคะ ยืดกล้ามเนื้อใต้ขา hamstring นะคะ ยืดกล้ามเนื้อข้างหลัง QL และกล้ามเนื้อที่อยู่ข้างๆ internal and external oblique ตรงนี้ข้างๆตรงปีกของเราด้วยนะคะ นอกจากเราจะได้หายปวดหลังแล้วนะคะ กล้ามเนื้อ oblique ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นบ่อยๆนะคะ จะเริ่มมีร่องที่ 11 มา <laughs> นะคะทุกๆคน โอเคนะ ปวดเมื่อไหร่ยืดได้เลยนะคะ ง่ายไหมโอเค ก่อนนอนยืดได้เลย ตอนเช้ามายืดได้เลยนะคะ